แซลมอนชิ้นโตๆ จ้ะพี่น้อง นี่ กินเบิ่งๆ เห็นเขากินคือสิเป็นตาแซ่บ ตุ๊กก็เลยจัดมาซะ มาจ้ะพี่น้อง ค่ะ พี่น้องคะ มาจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เรามาพ้อกันอีกแล้วในช่องแซ่บแฮง Channel จ้า มื้อนี้ตุ๊กสิพาพี่น้องมากินตำขนมจีนแซลมอนจ้ะ แบบว่า สีงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง แบบนัวๆ เลย คลิปนี้ตุ๊กก็อยากสิมาขอบคุณ 1,000 ซับจากช่องยูทูบจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอยคอมเมนต์ให้ตุ๊กตลอดเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ตุ๊กสิขอก็คือ อย่าลืมเบิ่งคลิปของตุ๊กจนจบเด้อจ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง <laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปแซ่บๆ คลิปต่อๆ ไปของเฮาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มาเริ่มกินกันเลย เอาล่ะ ลองเบิ่งขนมจีนเบิ่ง อืดเบิดแล้วติพี่น้อง คาแต่ถ่ายรูปถ่ายหยัง ขนมจีนก็เบิ่ง สีแบบนัวๆ เลยพี่น้องเอ้ย มือข่อยสิฟาดปากเจ้าอยู่บ่ล่ะ เป็นไงล่ะ
ได้อยู่
แซ่บเนาะ เข้มข้นคือเก่าจ้ะ แซลมอนชิ้นโตๆ จ้ะพี่น้อง นี่ กินเบิ่งๆ เห็นเขากินคือสิเป็นตาแซ่บ ตุ๊กก็เลยจัดมาซะ มันเป็นตาแซ่บคือเขาว่าบ่
กินสวยๆ เลยครับ
มันเนาะ อันเสื่องไว้ทางหลังก็คือหั่นบ่งาม หั่นเองเทื่อแรกจ้ะพี่น้อง แซ่บ มันๆ จ้ะ สมพอแล้วเนาะ เขามากินเนาะ เพราะว่ามันแซ่บ มาจ้ะพี่น้อง แบบว่า มันแซ่บ มันเลิศมากค่ะ พี่น้องคะ มาจ้ะ ผักก้านจอง ม้วนใส่คำใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ สะใจไปเลย แซ่บคัก นัวคัก เบิ่ง สีนัวแฮง มาเลยพี่น้อง จั่งใดตุ๊กก็ฝากแฟนเพจนำด้วยจ้ะ แฟนเพจกำลังได้คนน้อยๆ หนึ่ง <laughs> ตุ๊กมีแฟนเพจนำจ้า ชื่อแซ่บแฮงแฟนเพจ แล้วก็ยูทูบแซ่บแฮง Channel จ้ะ พี่น้องเบิ่งเด้อ สีนัวๆ เลยแหม คำสุดท้ายแล้วแหละพี่น้อง เบิดแล้ว มาจ้ะ แซ่บๆ พอแล้วจ้ะ คลิปนี้แบบนัวแฮงพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งเด้อ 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 แบบนัวแบบแซ่บจ้ะพี่น้อง พอแล้ว เบิดแล้ว คลิปนี้ตุ๊กก็ฝากพี่น้องเบิ่งจนจบนำเด้อจ้า ถ้ามักเฮาสองคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ อย่างเดียวเลย คือเบิ่งคลิปของเฮาจนจบ แล้วก็เบิ่งหลายๆ เบิ่งทุกคลิปเด้อจ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นสองอย่างเหรอ อย่าหลงกดกระดิ่งแจ้งเตือน สั่นกระดิ่งไว้นำเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ